เธอคนนี้ถูกกลุ่มคนปริศนาจับไปเลี้ยงดูเหมือนกับหมา และมันก็เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นบางอย่างที่น่ากลัว Like Dog ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ เรื่องเปิดมาที่รถตู้สีขาวคันหนึ่ง ชายปริศนาสองคนได้ลงมาลักพาตัวหญิงสาวไป เมื่อมาถึง เธอก็ถูกปล่อยตัว และถูกล่ามโซ่เหมือนกับหมาเอาไว้ในห้องเล็กๆ เธอคนนี้มีชื่อว่าลิซา ลิซาได้แอบมองไปที่ประตู เธอก็เห็นว่ามีชายสวมหน้ากากมายืนเฝ้าเธออยู่ที่หน้าประตู นั่นจึงทำให้ลิซ่าถึงกับตกใจกลัว ต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้วางชามอาหารเอาไว้ให้กับเธอ ลิซ่าพยายามที่จะพูดกับชายคนนั้น แต่เขาก็พูดสวนกลับมาว่าไม่ด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน ลิซ่าถามว่าห้องน้ำอยู่ทางไหน เขาได้ชี้ไปที่รูบนพื้นในห้องห้องนั้น ลิซ่าหยิบอาหารขึ้นมาดม แต่แล้วเธอก็เลือกที่จะวางมันกลับไปไว้แบบเดิม เธอเอนตัวลงนอนบนผ้าห่มโดยมีกล้องวงจรปิดคอยจับตาดูเธออยู่ตลอด ชายปริศนาได้มาให้อาหารเช้ากับลิซ่า แต่ทันทีที่เขาเห็นว่าเธอไม่ได้กินอาหารเย็นของเมื่อวาน เขาจึงนำอาหารของทั้งสองมื้อไปจากเธอ ลิซ่าตะโกนเรียกให้นักวิทยาศาสตร์กลับมา เธอบอกว่าครั้งนี้เธอจะกินมันแต่โดยดี แต่เธอมาคิดได้เอาตอนนี้มันก็ไม่ทันซะแล้ว ต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้นำอาหารมาวางไว้ให้กับลิซ่า ลิซ่าได้ใช้เท้าของเธอเอื้อมไปหยิบมัน เธอกินมันด้วยความหิวโหย แต่แล้วจู่ๆลิซ่าก็ได้ยินเสียงของใครบางคนเรียกเธอ แต่ทันใดนั้นเอง ไฟก็ดับลง ลิซ่าเทอาหารทิ้งลงบนพื้น และใช้ชามทุบไปที่กำแพงเพื่อให้เกิดเสียงดังขึ้น แต่แล้วจู่ๆเธอก็สลบไป มีเสียงชายปริศนาพูดขึ้นว่าสวัสดี ขณะที่เขามาวางอาหารเช้าให้กับลิซ่า เขาบอกว่าหมาที่ซนมักจะไม่ได้กินอาหารเช้า มีใครบางคนกำลังพิมพ์บันทึกรายงานความคืบหน้าในคอมพิวเตอร์ ลิซ่าได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากอะไรบางอย่าง เธอถูกชายปริศนาฉีดน้ำใส่ไปที่เธอ ลิซ่าถามว่าเขาต้องการอะไรจากเธอ เรื่องตัดมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ รายงานได้ระบุว่าเธอนั้นไม่เชื่อฟังคำสั่ง เขาจึงได้ทำการอัปเกรดปลอกคอขึ้นมา ตัดกลับมาที่ลิซ่า เธอถูกใส่ปลอกคอขณะที่ถูกนำตัวออกมาด้านนอก และบอกว่าให้เธอนั้นทำตัวดีๆ ลิซ่าพยายามจะวิ่งหนี แต่ทันใดนั้นเอง เธอก็ถูกลงโทษจากปลอกคอที่เธอใส่ รายงานได้ระบุว่าเธอมีความก้าวร้าวที่เพิ่มมากขึ้น เรื่องตัดกลับมาที่ลิซ่า เธอตื่นขึ้นมาด้วยเสียงของชายคนหนึ่ง เขาคนนี้มีชื่อว่าอดัม เขาบอกกับเธอว่าเขาอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว และยังมีคนอื่นๆที่ถูกจับตัวมาแบบพวกเขา อดัมบอกกับลิซ่าว่าเขาไม่ได้วางแผนที่จะอยู่เฉยๆ เขาอยู่มานานพอที่จะรู้ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น แต่แล้วจู่ๆ อาหารก็ได้ถูกนำมาวางไว้ให้พวกเขา แต่อดัมกลับบอกเธอว่าอย่าไปกินมัน เพราะอาหารพวกนั้นมันทำให้ประสาทหลอน ทันใดนั้นเอง จู่ๆ ผู้คุมก็ใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตไปที่พวกเขาทั้งคู่ เพราะความดื้อรั้นของอดัม ต่อมาลิซ่าได้ตื่นคืน และเธอก็พบว่าเธอถูกย้ายออกจากที่นั่น แต่ว่าจู่ๆ แฟนเก่าของเธอก็โผล่มาที่ประตู เขาถูกผู้คุมเอาอะไรบางอย่างฟาดไปที่หัวอย่างจัง จากนั้นปลอกคอของลิซ่าก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตจนเธอสลบไป เมื่อลิซ่าตื่นคืน เธอก็ถูกกลับมาอยู่ในห้องเล็กๆห้องเดิม แต่ว่าตอนนี้ลิซ่าได้อยู่ใกล้กับอดัมมากขึ้น อาหารถูกนำมาวางไว้ให้กับทั้งคู่ และทั้งสองก็เริ่มกินมัน เมื่อพวกเขากินอาหารนั้นเข้าไป ทั้งคู่ก็เกิดอาการผล็อยหลับไปแบบไม่รู้ตัว ในความฝันลิซ่าได้ใช้ชีวิตร่วมกับอดัม ต่อมาทั้งสองได้ตื่นคืน และได้พูดว่านี่เป็นการนอนหลับที่ดีแบบสุดๆ อดัมบอกให้ลิซ่ามองมาที่ตาของเขา และยังบอกว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในห้องบ้าๆนี่ด้วยกัน อดัมกระซิบบอกว่าตอนนี้พวกเขาสามารถวางแผนหลบหนีได้ ลิซ่าบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือถอดปลอกคอออกจากคอเธอ อดัมมองไปยังปลอกคอ และพูดกับลิซ่าว่าเขาดีใจที่เราได้อยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นเอง จู่ๆผู้คุมก็โผล่มาและสั่งห้ามไม่ให้ทั้งคู่แตะต้องกัน จากนั้นอดัมก็ถอยกลับไป ผู้คุมสั่งให้ลิซ่าไปนอนซะ แต่เธอกลับหันไปเรียกหาอดัมแทน เพราะไม่อยากแยกจากกัน ผู้คุมจึงทำโทษเธอด้วยปลอกคอ รายงานระบุว่าลิซ่าเป็นตัวการหลัก วันต่อมาขณะที่นักวิทยาศาสตร์เข้ามาให้อาหารเช้า อดัมได้ทำร้ายเธอจนหมดสติ เขาหยิบกุญแจมาจากนักวิทยาศาสตร์ และปลดโซ่ที่คอของลิซ่า เธอบอกว่าพวกเขาจะไม่มีวันออกไปไหนได้ แต่อดัมก็บอกว่าให้เธอเชื่อใจเขา ลิซ่ายืนขึ้นและฟาดไปที่หัวของอดัม เธอมองไปที่กล่องขณะที่ผู้คุมกำลังเดินเข้ามา ไม่นานหลังจากนั้นลิซ่าได้มานั่งอยู่ในห้องควบคุม และมองดูอดัมผ่านทางกล้อง ต่อมาในขณะที่เอลิก้านักวิทยาศาสตร์ และชายอีกคนที่ชื่อว่าจอร์จเขาได้กล่าวหาว่าลิซ่าพยายามทำให้เรื่องต่างๆมันดูยากขึ้น แต่ลิซ่ากลับบอกว่าเธอควบคุมทุกอย่างได้ แต่เรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไป ลิซ่ามีส่วนร่วมในการทดลอง ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นโครงการของมหาวิทยาลัย จอร์จและเอลิก้ารู้ว่าดรฟิชเชอร์จะโกรธมาก หากว่าเธอพบว่าพวกเขากำลังทดลองนอกเหนือกฎที่กำหนดไว้ ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น จอร์จได้บอกกับดรฟิชเชอร์ว่าไฟมันดับเลยทำกล้องดับไปด้วย ลิซ่าบอกว่าเธอขอกลับไปอยู่กับอดัม ลิซ่าได้กลับไปที่ห้อง และกล้องก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ต่อมาลิซ่าเข้าไปปลุกอดัมและบอกเขาว่าเธอเห็นภาพหลอนในระหว่างการหลบหนี แต่แล้วจู่ๆไฟก็ดับลง พวกเขาทั้งคู่จึงต่างแยกย้ายกันไปนอน วันต่อมาอดัมและลิซ่าได้ออกไปที่สนาม ลิซ่าบอกอดัมว่าเธอพอกับเรื่องบ้านี่ ลิซ่าชวนให้อดัมกระโดดข้ามรั้วไปกับเธอ แต่ทันใดนั้นเองปลอกคอของพวกเขาก็ได้ทำงานคืน พวกเขาทั้งคู่ได้ล้มลงไปกับพื้น อดัมหันกลับมาหาเธอ และค่อยๆขยับตัวมาจับมือลิซ่าไว้ ต่อมาอดัมได้ตื่นขึ้นมาบนรถเข็นของโรงพยาบาล โดยมีผู้คุมได้ยืนมองดูเขาอยู่ เขาฉีดสารบางอย่างที่ทำให้เกิดอาการหลอนประสาท ต่อมาจอยก็ไปฉีดสารนั้นให้กับลิซ่าเช่นกัน จากนั้นจอยก็ได้กลับไปที่ห้องควบคุมอีกครั้ง แต่เอลิกาเริ่มสงสัยว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมา และเธอยังสังเกตเห็นว่ากล้องฝั่งปีกตะวันออกมันได้ปิดอยู่ เมื่อจอร์จเดินจากไป เธอพบว่าอดัมและลิซ่าได้หายตัวไป เธอจึงมุ่งหน้าไปยังฝั่งปีกตะวันออก ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้พบกับลิซ่าในสภาพที่มีอาการหลอนประสาท ลิซ่ากรีดร้องด้วยความกลัว เอลิกากลับไปที่ห้องควบคุม และเธอก็โทรหาดรฟิชเชอร์ ตอนนี้จอร์จได้กลับมาพอดี เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเมื่อรู้ว่าดรฟิชเชอร์กำลังจะมาที่นี่ ในวันต่อมาดรฟิชเชอร์ได้มาถึงแล้ว เธอให้พาตัวลิซ่าออกจากการทดลอง เอลิกาไปหาลิซ่าและได้จับเธอนั่งบนรถเข็น ดรฟิชเชอร์นั่งลงเพื่อดูอาการ จากนั้นเธอก็ฉีดสารอะดรีนาลีนให้กับลิซ่า หลังจากนั้นเธอก็ทำการปิดกล้องในทันที ดรฟิชเชอร์ได้ถามกับลิซ่าว่าทำไมอดัมถึงไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ เขาขู่ว่าจะปิดโปรเจกต์ เขารู้ว่าอดัมไม่เต็มใจในการเข้าร่วม และรู้ว่าเธอเองก็เป็นคนหลอกลวง ทันใดนั้นเองลิซ่าก็ลุกขึ้นบีบคอดรฟิชเชอร์ ขณะที่จอห์นและเอริก้าเถียงกันอยู่ พวกเขาก็สังเกตเห็นว่าลิซ่าโบกมือให้กล้อง เธอบอกว่าดรฟิชเชอร์ยินยอมปล่อยให้เธออยู่ทำมันต่อไป ลิซ่าหยิบกุญแจและกลับไปที่ห้องเล็กๆของเธอ เอริกากำลังโทรหาดรฟิชเชอร์อีกครั้ง แต่จอยบอกให้หยุดโทร และหยิบโทรศัพท์ไปจากมือของเอริกา ภาพตัดมาที่อดัมและลิซ่า ตอนนี้อดัมได้ตื่นแล้ว ลิซ่าบอกกับเขาให้นึกถึงความทรงจำที่มีความสุข จอยกลับมาดูกล้อง และเห็นลิซ่าซ่อนแท็บเล็ตของดรฟิชเชอร์ไว้ เขาหยิบมันออกมา เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเอริก้าได้มองดูเขาอยู่ ต่อมาจอยไปที่ห้องแช่แข็ง ซึ่งเขาได้ยินเสียงของดรฟิชเชอร์ร้องขอความช่วยเหลือ จอยได้ลงมือฆ่าดรฟิชเชอร์ เอริกาพยายามหาทางออกจากที่นี่ โดยที่ไม่ให้กล้องเห็นเธอ เธอจึงปิดไฟ หลังจากนั้นเธอก็ได้พบร่างของดรฟิชเชอร์ในช่องแช่แข็ง ลิซ่าและอดัมได้ยินเสียงกรีดร้อง เธอจึงรีบใช้กุญแจไขโซ่ที่ปลอกคอของพวกเขาออก เธอบอกกับเขาว่ากล้องมันปิดอยู่ และนี่คือโอกาสที่พวกเขาจะหนีออกจากที่นี่ จอได้เข้ามาปิดปากเอริกา จอได้ฉีดยาจนทำให้เธอสลบลงไป จากนั้นเขาก็เปิดเครื่องกลับมาอีกครั้ง ต่อมาจอก็ไปที่ห้องควบคุม และเห็นลิซ่ากับอดัมกำลังหนี เขาเปิดใช้งานปลอกคอ และทั้งสองก็ได้ล้มลงกับพื้น เอริกาและอดัมต่างตื่นขึ้นมาในห้องเดียวกัน เธอพยายามอธิบายให้เขาฟังว่าพวกเขากำลังทำอะไร เธอยังบอกอีกว่าลิซ่าเห็นเราทั้งคู่ เธอกำลังดูเราอยู่ในห้องควบคุมบ้านนั่น ลิซ่าโกรธที่เธอกำลังทำลายทุกอย่างลง จอห์นหัวเราะเยาะเธอจากด้านหลัง และถามว่าทำไมเธอถึงปล่อยอดัมไปไม่ได้ จากนั้นเขาก็ได้เข็นเธอกลับไปยังห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่ง ที่ซึ่งแฟนเก่าและใครก็ตามที่เคยทำไม่ดีกับเธอ ถูกล่ามโซ่เอาไว้ที่นี่ ดูเหมือนว่าจอร์จนั้นจะแอบมีใจให้กับลิซ่า เขาบอกว่าเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ เขาพิสูจน์ตัวเองในการฆ่าดรฟิชเชอร์ และยังบอกว่าเราร่วมมือทำมันด้วยกัน ภาพตัดกลับมาที่อดัมและเอริกา จอร์จได้พาลิซ่ามายังห้องที่ทั้งคู่อยู่ ในตอนนั้นเอง จอร์จได้ยื่นทางเลือกให้กับเธอ เขายื่นแท็บเล็ตให้กับลิซ่าและบอกให้เธอเลือกเปิดอันใดอันหนึ่ง อดัมบอกว่าเธอมันบ้า ลิซ่าพยายามจะเปิดใช้งานปลอกคอของเอริกา แต่ปุ่มมันดันไปเปิดใช้งานปลอกคอของอดัมแทน เธอพยายามจะหยุดมัน แต่มันก็ทำไม่ได้ เธอจึงขอร้องให้จอร์จช่วยหยุดมัน ลิซ่าบอกว่าเธอจะยอมเป็นของเขาเลยก็ได้ เมื่อจอร์จได้ยินดังนั้น เขาก็ปิดใช้งานปลอกคอของอดัมในทันที เอริกาบอกว่าเขามันบ้า ตอนนั้นเอง จอร์จก็เปิดใช้งานปลอกคอของเธอ เขาบอกกับลิซ่าว่าเขาจะใช้โอกาสนี้หนี ลิซ่าบอกว่าเธอจะไปกับเขา หากว่าเขายอมถอดปลอกคอให้ จอร์จไม่เชื่อและเดินออกมาในที่สุด ต่อมาเขาก็กลับมาและมอบแท็บเล็ตให้กับลิซ่าอีกครั้ง ที่ปุ่มเขียนว่าจบเกม จอร์จทำการจับนิ้วของลิซ่ากดลงไปที่ปุ่มปุ่มนั้น และทันใดนั้นเอง ภาพก็ได้เผยให้เห็นถึงกลุ่มคนในห้องก่อนหน้าที่เธอไปกำลังถูกไฟฟ้าช็อตจากปลอกคอ ตอนนั้นเอง เธอก็ทำการเปิดใช้งานปลอกคอของเธอก่อนที่จะพังแท็บเล็ตทิ้ง เมื่อจอร์จเห็นดังนั้น จึงรีบถอดปลอกคอเพื่อช่วยลิซ่า แต่เธอก็ทำร้ายเขาจนลงไปนอนกับพื้น ลิซ่าได้ทำการปล่อยตัวเอริกา และพวกเธอก็หนีไปซ่อนอยู่ในห้องห้องหนึ่ง จอยฟื้นขึ้นมาและตามไล่ล่าพวกเธอ ภาพเผยให้เห็นถึงนักโทษที่ถูกฆ่าตายไปจำนวนมากจากการกดปุ่มครั้งนั้น ลิซ่าพยายามล่อความสนใจจอร์จเพื่อให้เอริก้าหนีไป เขาตามเธอไปและกำลังจะฆ่าเธอ จู่ๆเอลิกาก็โผล่มาที่ด้านหลังของจอร์จแล้วทุบด้วยอะไรบางอย่างไปที่หัวของเขา ตอนนี้จอร์จถูกสวมปลอกคอแบบที่เขาทำกับคนอื่นๆ เขาตายจากสิ่งที่เขาสร้างมันคืน แต่ว่าจู่ๆลิซ่าหันกลับมาและฟาดไปที่เธอจนร่วงลงไปนอนกองกับพื้น ลิซ่าทำการเผาทั้งอาคารทิ้ง และในตอนท้ายภาพก็ได้เผยให้เห็นลิซ่าปลอมตัวเป็นเอลิกาเพื่อใช้ชีวิตบ้าๆของเธอต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ